น่าน- เวียงสา ฝนตกถนนลื่น รถยนต์เสียหลักพลิกคว่ำชนกันเอง สาม ราย โชคดีได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย รายที่ หนึ่ง เมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีของวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร้อยตำรวจโท โชติชยา อุตตมะ พนักงานสอบสวน สภ.เวียงสา จังหวัดน่าน ได้รับแจ้ง ศูนย์วิทยุนครน่าน หนึ่งเก้าหนึ่ง ตำรวจภูธรจังหวัดน่าน ว่ามีรถยนต์กระบะลงเองที่ทางหลวงหมายเลข หนึ่งศูนย์หนึ่ง บนถนนแพร่น่าน พื้นที่บ้านนาก้า ตำบลอ้ายนาลาย อำเภอเวียงสา จังหวัดน่าน เป็นรถยนต์กระบะยี่ห้อโตโยต้า รีโว่ เป็นรถตู้ทึบส่งของสีขาว ทะเบียน บห แปดเก้าแปดหก ลำปาง มีผู้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย กู้ภัยนำส่งไปรักษาโรงพยาบาลเวียงสา ไม่มีทรัพย์สินราชการไม่เสียหาย จึงได้บันทึกการตรวจ เขียนแผนที่เกิดเหตุ ถ่ายภาพไว้แล้ว นำรถมาเก็บไว้ที่สภ.เวียงสา และได้ดำเนินการส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป รายที่สอง เมื่อเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร้อยตำรวจเอกกิติพัฒน์ ราชพันธ์ สภ.เวียงสา ได้รับแจ้ง ศูนย์วิทยุนครน่าน หนึ่งเก้าหนึ่ง ตำรวจภูธรจังหวัดน่าน ว่ามีรถยนต์ชนรถยนต์ที่ทางหลวงหมายเลข หนึ่งศูนย์หนึ่ง บนถนนสายแพร่น่าน พื้นที่บ้านฝั่งมิน ตำบลอ้ายนาลาย อำเภอเวียงสา จังหวัดน่าน ไม่มีทรัพย์สินทางราชการเสียหาย จึงได้บันทึกการตรวจเขียนแผนที่เกิดเหตุ ถ่ายภาพไว้ ได้นำคู่กรณีตกลงกันที่สภ.เวียงสา พร้อมนำรถมาเก็บไว้ที่สภ.เวียงสาต่อไป รายที่สาม เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที พันตำรวจโทสมเกียรติรวมเงิน สภ.เมืองน่าน ได้รับแจ้งศูนย์วิทยุนครน่าน หนึ่งเก้าหนึ่ง ตำรวจภูธรจังหวัดน่าน ว่ามีรถยนต์กระบะชน ลงเอง ที่ทางหลวงหมายเลข หนึ่งศูนย์เก้าหนึ่ง ถนนน่าน บ้านหลวง เลยหมู่บ้านสองแคว ไปประมาณ สอง กิโลเมตร หมู่ที่ ห้า ตำบลเสนียน อำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่าน มีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวน ห้า ราย จึงรุดไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุ ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจหน่วยบริการประชาชน ห้วยลี่ พบทีมกู้ชีพกู้ภัย อบต.เสนียน อบจ.น่าน กู้ภัยเพชรเกษมเขตเมือง และรถพยาบาลศูนย์นเรนทรน่าน กำลังให้ความช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นชายเป็นหญิงจำนวน ห้า ราย อายุระหว่าง ห้าสิบถึงหกสิบ ปี ที่นั่งโดยสารมากับรถยนต์กระบะ ยี่ห้อโตโยต้าวีโก้ สีบรอนซ์ทอง ทะเบียน บจ เก้าแปดเจ็ดเก้า น่าน จากการสอบถามญาติในที่เกิดเหตุทราบว่ารถคันดังกล่าวได้พาญาติพี่น้องชนเผ่าจะไปเลี้ยงผีตามประเพณีชนเผ่า ที่บ้านปางเป๋ย หมู่หก ตำบลเสนียน อำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่าน โดยได้ออก จากบ้านสองแคว หมู่ห้า ตำบลเสนียน อำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่าน ออกมาได้ประมาณ สอง กิโลเมตร เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุ ซึ่งเป็นทางโค้งขึ้นเขาประกอบกับฝนตกหนัก ทำให้รถเสียหลักชนแนวกั้นกำแพงปูนซีเมนต์ข้างทางแล้วเสียหลักพลิกคว่ำลงไปในเหวลึกประมาณ ยี่สิบ เมตร จากไหล่ทาง จนทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บดังกล่าว จึงได้บันทึกการตรวจ เขียนแผนที่เกิดเหตุถ่ายภาพไว้แล้ว พร้อมนำรถมาเก็บไว้ที่สภ.เมืองน่านต่อไป ประสิทธิ์สองเมืองแก่น ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน